ต้นใหญ่นะ
แล้วลากไปรู้ล่ะ
จุยกระจายหมดเลยอ่ะ
ได้เวลากินข้าวเช้านะครับคุณผู้ชมนะ
มันจะล้มอันนี้พอดีสายไฟมันตึงไว้ไง
ตอนนี้แอนก็กำลังโม้เรื่องไปเจออะไรมานะ
อืม
ต้นอะไรต้นไม้ล้มเหรอ
ต้นไม้
เพราะมันไปเสีย
ล้ม
ภาษาเธอประดาห่ออยู่ก็เราไปกินผลไม้
ดีมีสายไฟขั้นไว้
ผลไม้
ไม่ได้ที่ไหนล่ะ
ห่อ ไปประดา
แม่ดาเอาหัวออกแล้วบ่มืด
เอาแต่เราโดนแล้วเอาห่อสิ
ว่า
เดี๋ยวแม่ดาจะมากินข้าว
ล้างเงินตกแสกตกแสกตกแสกเลย
บอก มากินข้าวไหมกินปนกบบ่ ที่หอมานำอยู่
เออปนโกบคือเห็นลุง แล้วมาแค่ได้ปนโกบ
เจ้าถามว่า
เดี๋ยวเราไปทอดไข่ดาวก่อน
กบง่ายเลย
มาคือลุงเสือล่ะ
เปลี่ยนแต่
ต้นกบ
ทอดไข่ดาวกินเช้านี้นะครับคุณผู้ชมอ้าวทัพพี เอ้ยตะหลิวตะหลิวตะหลิวอยู่ไหน จะได้เอาไหมไข่ดาวไหม
เอาจ้า
เอากี่ฟอง
ฟองเดียวจ้า โอ้ แม่ดาลืมดู มาถึงตั้งแต่ตอนไหนนี่
วันนี้แอดมินเสือเด้งกินไข่ดาวคุณผู้ชม
หมกมุ่นอยู่ในบ้าน ก็เลยไม่เห็นตู้แช่ใหม่ มาดูพ่อครัวนะคะ กำลังขมักเขม้นในการทำกับข้าว โอ้โห
มาไม่ทันก็กินข้าวไม่มีอะไรกินแล้วก็เหลือไข่ดาวนี่แหละ
อ๋อเหลือไข่ดาว
ง่ายสุดแล้วเรากินง่ายอยู่ง่ายอยู่แล้ว
เออ จริงจริงจริงกินง่ายอยู่ง่ายแม่ดาขอใบหนึ่งเด้อ
โอเค
อ่ะ
จัดไป
โอ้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  ไปแล้ว คุณแม่ครัวเข้าไปแล้วนะคะ นี่ อยู่กับพ่อครัวหล่อๆฝากท้องไว้กับครอบครัวอร่อยอร่อย ไข่ดาวคนละใบก็น่าจะโอเคแล้ว
บาเบอร์จะไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ไฟแรงเกินไปไหมเสือ ปั๊บ
เฮ้ยกลับไหมของดาด้า
กลับเลย
เออ
เออโอ้สวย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  เดี๋ยวจานก่อน
นี่ไงจานเอามาแล้วตักข้าวเลย
อ๋อ
จานไข่มีแล้วดาด้าตักข้าวเลย ของเราไม่ได้เอาสุกเกินไปนะเอาพอดีพอดี
อ๋อ
เรียบร้อยปิดแก๊ส
ตามเนื้อตามตัวนะคะ
เป็นไงคุณผู้ชมน่ากินไหม เมื่อกี้นะฮะมีโทรศัพท์จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหาพี่เสือในระหว่างทอดไข่ดาวนะคุณผู้ชมนะฮะ พอเราโหลดแอป Who's Call ไว้นะแอปนี้ถ้ามีเบอร์แปลกๆที่เป็นมิจฉาชีพมันจะขึ้นมาเลยนะว่าเบอร์ที่เสี่ยงจะเป็นเบอร์การหลอกลวงนะครับ หลายท่านก็คงจะใช้แอปนี้อยู่เนาะนะมีประโยชน์มากนะฮะ กินข้าวกินข้าวนะ แม่กี่โอ้ดาด้าฝากเอาน้ำพริกมาหน่อย
ได้เลย
น้ำพริกมิสแกรน
ไหน
น้ำพริกมิสแกรนอ่ะ กระปุกสีแดงฝาดำนะ
ไม่เห็นแล้วนะ
ไม่เห็นเหรอ เมื่อวานมาอยู่ตรงนี้นะเมื่อวานตอนบ่าย
ไม่แล้วหายแล้ว
หายแล้วเหรอ ไม่เป็นไร เป็นไงคุณผู้ชม
หายล่องหนไปแล้ว
เหยาะแม็กกี้ เดี๋ยวให้ดูชัดๆเลย
มาค่ะ ตุ้มโฮมกินข้าว
นี่นะฮะ
ปามืดก็จะไปทำงานนะคะ
กินข้าวกันครับผมกินง่ายอยู่ง่ายสไตล์เรานะฮะ
ชุดแร กเขาก็กินไปแล้วนะคะเราก็ชุดสองนะคะโอ้นึ่งข้าวเหนียวมานะแอนเอาเลย
โอ้ข้าวเหนียวสวยจังอ่ะ
กินข้าวต้ม
เอาเลย อ๋อ กินเลย กินได้ทั้งข้าวเหนียวอ้าว ก็คิดว่าตักมาให้เสือ
ค่อยมีแล้ว
ก็ยังว่าอยู่
ตักมาแล้วต้องรับผิดชอบช่วยกินเลย
โอ้ ย
ว่ายังว่าอยู่ว่าตักข้าวอะไรมา
ไม่เป็นไรตักมาก็ยังไม่ได้กินก็ คว่ำไว้เหมือนเดิม
แต่บุรีนะถ้ามันเหลือมันก็เม็ดเดียว
ไอ้
เออ ไว้กินตอนเที่ยงไง
นั่นแหละปิดไว้นั่นแหละ
อุ้ยแกงนางเด็กใครเนี่ย ภาษาบอก
เขาแยกออกมาแล้วนะของดาด้ากินในนี้เลยอ่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ทำไมใส่สองบอก
แฝดแฝด
ไข่แฝด อุ้ยแกงขี้เหล็กอร่อยนะ
ไฟอะไร
ไม่รู้ใครแกง
ไปที่บ้านซื้อมาถุงละ30 บาท
อ๋อคิดว่ารัฐบาลแกงเองนะเราตักของเราแกงดีกว่า
แซ่บ
จำปาดงเขาใส่นั่นด้วยนะ
สุดยอดมากๆ
ใส่อะไรนะ ภาพยนตร์
อ๋อภาพยนตร์ ยุ่ยหรือเปล่าภาพยนตร์เก่าไหม
อะไร
ถ้าภาพยนตร์ใหม่เคี้ยวไม่ได้
ใส่หนังวัว
เราจะกินข้าวไม่พร้อมกันเพราะว่าเราทำงานไม่พร้อมกันเนาะ เขาเสร็จเรายังไม่เสร็จเขากินอิ่มแล้วเขาก็มีธุระไปเราก็ เสร็จธุระของเราก็มากินกินแล้วเราก็มาทำธุระของเรา
นี่จะไปไหน
อืม ที่ไปไถบ้าน แม่ก็ดีนะแต่เขายกร่องยกร่อง เขาจะยกร่องแปลงเลย
ใครเอาน้ำบ้าง
เอาจ้า
เอาไหม
เอา
เราแช่ไว้ในตู้แล้ว
เอาเหรอ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้ลืมกินน้ำก่อนอาหารทีนี้ถ้าเรากินระหว่างมื้อไม่ค่อยดี
อ๋อ
เขาบอกว่าจะทำให้น้ำย่อยทำงานไม่ดี ระบบการย่อยอาหารจะลดลงนะฮะเพราะฉะนั้นต้อง กินข้าวกินน้ำก่อนนำไปก่อนนะนำร่องมันไปก่อน
ให้มันลื่น
ให้มันลื่นเองตามธรรมชาติ
เอาอีกไหมแกงของอ่อน
มันหมดแล้ว
ไม่หมดแล้วเหรอ
กินข้าวก็ไม่ถอดหมวก
อ๋อลืมเลยนะ โอ้ยมัวแต่สวยอยู่
<laughs>
ไม่ค่อยปัดฝุ่นก็เลย ค่อยสระผมใหม่ไง
อ๋อ
กลัวฝุ่นมันโดนผมเพิ่งสระผมเมื่อเช้านี้
นี่จะไม่บอกต้องใส่จบคลิป
อืม
FC บอกดาด้าทำไมไม่ถอดหมวก
ดอกอะไรอ่ะ
อืม
ดอกอะไร
ไม่รู้ชื่อเหมือนกัน
อยู่ตรงไหนอ่ะ
นั่นไงที่ลุงช่างปลูก
อ๋ออยู่ข้างๆไอ้ห้องลำโพงใช่ไหม
เราขอตัวก่อนนะ
ไม่อยู่นี่ ตรงที่มันเป็นหัวใจนะ
อ๋อเหรอ
อืม สวยมาก
หันกล้องมาทางมันโอมสิ
สวยมากค่ะดอกไม้ที่ลุงช่างปลูกนะ
สวยสวย
สวย แต่มันต้องเอาขึ้นซุ้มหัวใจ
ให้มันเลยใช่ไหม
อืม
คิดถึงมินน้อยอ่ะกินไข่ดาว
เนาะ
นางชอบกินไข่ดาวไงมินน้อยแล้วก็บอกว่า ใส่อีกใส่เยอะๆเนี่ย ชอบให้ใส่เยอะๆ
ใส่แม็กกี้แบบ
ไปเจอที่กกอก มีน้อยไปหาลุงไหม
ให้ใส่เยอะๆใส่อีกเอาอีก
ไปหาลุงไหมไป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 
เอาเหรอ
อืม คงจะคิดถึงลุงป้า คิดถึงเราคิดถึงสวคิดถึงทุกงานจำปาดง ทำก็ไม่ทำกับข้าว ถ้าลุงจะไปซื้อเดี๋ยวซื้อของ แกงนางเหล็กก็อร่อยนะ
ปกติจะไม่กินไข่แดง แต่วันนี้หิว เลยกินเพราะว่าไม่ได้กินนานแล้ว
กำลังจะคิดว่าถ้าไม่กินไข่แดงเอามาให้ดาด้า
เป็นเดือนแล้วที่ไม่กินไข่แดง
กำลังคิดอยู่ในใจว่าเฮ้ยรวยอีกแล้ว <laughs> มินน้อยก็ไม่กินไข่แดงนะ
อืม
มันจะกินแต่ไข่ขาว
วันนี้วันเสาร์ นางคงจะหยุดเล่นอยู่กับ น้องอะไรนะลูกใครคนนั้นนะ
จำไม่ได้ ลูกของ น้า น้าพลอย
อืม
เป็นลูกพี่ชายเขานะ
อืมอืม
มีน้อยก็ได้มีเพื่อนเล่น
อืม
ได้มีน้องกับเขา
อิ่มแล้วคุณผู้ชมแค่นี้แหละ
อิ่มแล้วเหรอ
ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ